สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ สี่ คู่นะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคู่แรก ที่เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันศุกร์นี้เลยคือยูเวนตุส วันนี้เปิดอาริอันสเตเดียมตูรินพบ กับโค้ชทีมจากนาโปลีนะครับ ก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับยูเวนตุสที่ต่อใส่ทีมเยือนนาโปลีด้วย rate เสมอควบครึ่งและ over under ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับในลีกเนี่ยนาโปลีแชมป์เก่าตกลงมาเยอะอยู่อันดับที่ ห้า นะครับพวกเขาเล่น หก นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เล่นเกมเยือน เจ็ด นัด อยู่อันดับที่ สอง ของลีกเลยนะครับชนะ ห้า เสมอ สอง ไม่เคยแพ้ใครนาโปลีฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนจัดจ้านมากๆนะครับ ส่วนเจ้าบ้านยูเวนตุส เล่นไปแล้ว สิบสี่ เกมนะครับรวมทั้งหมดแพ้ไปเกมเดียวและเป็นการแพ้เกมเยือน นะครับอันดับอยู่ที่ สอง มี สามสิบสาม แต้มในขณะเดียวกันนาโปลีเนี่ยอยู่อันดับ ห้า มี ยี่สิบสี่ แต้มเองนะครับ ยูเว่เล่นในบ้าน เจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ สอง ไม่แพ้เลยเสียเพียงแค่ สี่ ประตู ในขณะเดียวกันนาโปลีเมื่อสักครู่นี้ที่เรียนเพื่อนๆไปเสีย ห้า ประตูเกมเยือนนะครับคู่นี้ ทั้งเจ้าบ้านเล่นในบ้านเหนียวและนาโปลีเองก็เล่นเกมเยือนดีมากเหนียวทั้งคู่นะครับ สถิติช่วงฤดูกาลที่ผ่านมายูเวนตุสเองเจอนาโปลีสู้นาโปลีไม่ได้ เลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วเอเชียนลีกเนี่ยหลุดมา สี่ เกมทั้งหมดล่าสุดเจอกันที่บ้านยูเวนตุส นาโปลีบุกมาชนะยูเวนตุส หนึ่งศูนย์ แล้ว rate วันนั้นเป็น rate ราคาเสมอ น้อยมากนะครับที่ยูเวนตุสเองจะต่อนาโปลีในช่วง สามสี่ ปีให้หลัง แต่ส่วนฤดูกาลนี้ยูเวนตุสเองไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะเป็นที่โชคดีทำให้พวกเขา ทำได้ผลงานดีขนาดนี้คือยูเวนตุสเองมีเวลาพักเยอะและไม่ได้ไปเล่นในเกมทั่วยุโรป ล่าสุดเพิ่งไปเยือนมอนซาชนะมา สองหนึ่ง ยูเวนตุสเองไม่แพ้ใครมา เก้า เกมติดและเอเชียนลีกอยู่ในโซนทำเงินส่วนทีมเยือนนาโปลี ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับอินเตอร์มิลานและเป็นการแพ้ สอง เกมติดที่เจอเกมใหญ่นะครับเพราะว่านาโปลีก่อนหน้านี้ไปเยือนเรอัลมาดริดชนะอ่าทานโทษนะครับแพ้มา สี่สอง สิบ นัดหลังสุดนาโปลีชนะ สี่ เกมเสมอ สอง แพ้ สี่ เอเชียนลีก ทำเงิน สี่ นัดยังเป็นรองยูเวนตุสอยู่นะครับ วันนี้ line up อ้างอิงจากเว็บ โซฟาสกอร์ ดอท คอม นะครับ ทางฝั่งซ้ายลูกทีมของอเลกีจะอยู่ในแผน สาม ห้า สอง เริ่มต้นด้วยเชสนี่นะครับใส่เบอร์หนึ่งเซนเตอร์มี สาม คนดานิโลแบรเมอร์และแกตติ แบ็กซ้ายคอสติกแบ็กขวาแกมเบียโซนะครับมิดฟิลด์สามคนมีโรบิโอโลกาเตลี่แล้วก็แมคเคนนี่แนวรุก มีราโฮวิชยืนคู่กับคิเอซ่า ส่วนทีมเยือน สี่ สาม สาม ลูกทีมของมาซารีเริ่มต้นด้วยอเล็กซ์เมเร่ผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งนะครับเซนเตอร์สองคนมีอาเมียรามานียืนคู่กับเลโอออสติกาดแบ็กซ้ายนาธานแบ็กขวาโรเรนโซมิดฟิลด์ตัวกลางสามคนสตานิสลาฟโลบอสกาเอลมัสและก็แฟรงค์แองกิวซ่านะครับแนวรุกอีกสามคนวิกเตอร์โอซิมแฮน แล้วก็วรารัสคิเลียปีกขวาเป็นโปลิตาโน ถ้าเรามองกันแล้วเนี่ยยูเวนตุสได้เปรียบเล่นในบ้านเล่นกองหลังห้าคนมีโอกาสสลับเกมลุกเกมรับ ได้แผนยืดหยุ่นมิดฟิลด์มีสามคนดูแล้วเสียบอลยากและเสียประตูยากเพราะเกมเซเรียอิตาลีเป็นที่รู้กันว่าเสียประตูกันยากนะครับ ส่วนทีมเยือนยูเวนอ่าส่วนทีมเยือนนาโปลีเนี่ยเกมที่แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานก็หมดลูกเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาพักน้อย แล้วก็ก่อนหน้านี้ไปเยือนนาไปเยือนเรอัลมาดริด ผมยังมองว่าแนวรุกของนาโปลีจัดจ้านมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งควารัสคิเลีย โปลิตาโนแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮนวันนี้ถ้าเล่นดีๆเนี่ยยังมีโอกาส เก็บสกอร์กลับบ้านได้อยู่เพราะเล่นเกมเยือนถือว่ายอดเยี่ยม วันนี้เลทหนักใจไปที่เจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับเลทต่อปอเท่านั้นแต่ว่าสถิติส่วนใหญ่ยูเวนตุสสู้นาโปลีไม่ได้ผมยังมองว่าถ้ายูเวนตุสใจไม่ถึงนะครับดูแล้วเนี่ยเล่นในบ้านมีโอกาสยันเสมอเก็บหนึ่งแต้มมากกว่าใจชอบบอลรองนาโปลีเชียร์เพราะเกมรุกจัดจ้านขออนุญาตลองนาโปลีเลทลองปอเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองลาลิก้าสเปนคู่นี้ เกตาเฟ่พบกับบาเลนเซียนะครับ เป็นเลทเจ้าบ้านต่อราคาเสมอแล้วก็โอเวอร์เดอร์ที่สองลูก คู่นี้อันดับที่สิบเกตาเฟ่นะครับส่วนทีมเยือนบาเลนเซียอยู่อันดับที่เก้า เกตาเฟ่เนี่ยเล่นเกมเหย้าในบ้านเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสามไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนบาเลนเซียเล่นเกมเยือนแปดเกม ชนะเกมเดียวเสมอสามแพ้สี่ฟอร์มปัจจุบันหกนัดหลังสุดทั้งคู่ดูแล้วเกตาเฟ่เหนือกว่าเล็กน้อยเพราะว่าบาเลนเซียแพ้สองนัดเกตาเฟ่แพ้เกมเดียวเองนะครับ เกมล่าสุดเกตาเฟ่เพิ่งชนะบาเลนเซียมาด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับสถิติคู่นี้มีโอกาสเสมอกันบ่อย ตามสถิตินะครับแล้วเกตาเฟ่ล่าสุดไปเล่นบอลถ้วยชนะมาด้วยแต่ว่าชนะไม่เยอะเจอทีมลองบอลชนะ สองหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนลาสพาลมาสแพ้มา สองศูนย์ แต่เลือกไปดูสถิติในบ้านเกตาเฟ่ถือว่ายันได้ดีนะครับวันนี้ก็เลทเสมอด้วยถือว่าราคาใช้ได้ส่วนบาเลนเซียเองก็ไม่ใช่เป็นทีม big name เหมือนสมัยก่อนนี้แล้วนะครับ ล่าสุดชนะมาจริง หนึ่งศูนย์ เจอทีมลองบอล เลทต่อสองลูกไม่ทำเงินนะครับเกตาเฟ่ก็ไม่ทำเงิน แล้วก็ก่อนหน้านี้ไปเยือนคิโรนาแพ้มาสิครับคิโรนาบอลเหนียวมากฤดูกาลนี้ บาเลนเซียเล่นในบ้านล่าสุดเจอเซลตาบิโก้ในเกมลีกก็ทำอะไรไม่ได้จบ ศูนย์ศูนย์ ดูแล้ววันนี้เนี่ยบาเลนเซียน่าจะสู้เกตาเฟ่ยากนะครับเกตาเฟ่บอลในบ้านเหนียวเลทเสมอเท่านั้นเชียร์เกตาเฟ่ครับ คู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งลีกเอิงฝรั่งเศสมองเปเย่เปิดสตาร์เดลามอตซันนะครับพบกับล็องเป็นเลททีมเยือนล็องมาต่อมองเปเย่ถึงบ้านด้วยราคาปอนะครับ over under ที่สองลูกครึ่ง ล็องเองอยู่เบอร์หกนะครับถือว่าจัดจ้านเลยมาต่อมองเปเย่ถึงบ้านเพราะว่าหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครและเสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้นส่วนเจ้าบ้านมองเปเย่เจ็ดเกมในบ้านชนะเกมเดียวนะครับเสมอสี่แพ้สองคู่นี้มองเปเย่เองสู้ล็องไม่ได้มาสี่เกมติดแล้วนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งแล้วฟอร์มปัจจุบันนี้เจ้าบ้านมองเปเย่เองไม่ชนะใครมาห้าเกมติด เกมล่าสุดไปเยือนโมนาโกแพ้ สองศูนย์ และก่อนหน้านี้เล่นในบ้าน เสมอเกมมองฟด หนึ่งหนึ่ง และพ่ายให้กับแบรดมา สามหนึ่ง ส่วนทีมเยือนฟอร์มช่วง สี่ห้า นัดหลังสุด ไปเยือนอาร์เซนอลนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล็องโดนอาร์เซนอลกดมา หกศูนย์ แล้วก็ไปแพ้เกมหนึ่งในเกมที่เจอกับ พี เอส วี ไฮเฟนแพ้ หนึ่งศูนย์ แต่เกมในลีกล็องชนะลวดนะครับ ก็ยังมองว่าล็องเองถือว่ากล้ามาต่อมองเรเย่ถึงบ้านต้องมีทีเด็ดขออนุญาตเชียร์ล็องเลทต่อปอครับ คู่สุดท้ายเกมแชมเปี้ยนชิพที่เกาะอังกฤษนะครับโคเวนทรีวันนี้พบกับเบอร์มิงแฮม ที่บ้านโคเวนทรีบิลดิ้งโซไซตี้อารีนาเป็นเลทเจ้าบ้านต่อเบอร์มิงแฮมครึ่งครบลูกและ over under ที่สองลูกครึ่งนะครับ คู่นี้โคเวนทรีอยู่อันดับสิบเจ็ดต่อเบอร์มิงแฮมอันดับสิบห้าเลทครึ่งครบลูกถือว่าไม่ธรรมดาอาจจะบอลมีงานนะครับเหตุผลคือเจ้าบ้านเองเนี่ยอยู่อันดับสิบเจ็ดก็จริงแต่ว่าในบ้านเก้านัดชนะสามเสมอห้า แพ้หนึ่งในขณะเดียวกันเบอร์มิงแฮมเล่นเกมเยือนเก้าเกม ชนะเกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดนะครับแล้วคู่นี้สถิติเจ้าบ้านเองไม่เคยแพ้เบอร์มิงแฮมมาสิบเกมติด ชนะสองเสมอแปดนะครับแล้วเอเชียกับทำเงินมาโดยตลอดเนาะ ล่าสุดโคเวนทรีก็ไปแพ้กับอิปสวิช สองหนึ่ง แต่เล่นในบ้านยังเอาตัวรอดกับเกมพีมัตอาไกมาได้ หนึ่งศูนย์ ถือว่าใช้ได้นะครับโคเวนทรีในบ้าน แต่เกมเยือนเบอร์มิงแฮมเองก็ถือว่าไม่ดีแพ้มาโดยตลอดเหมือนที่แจ้งเพื่อนไปแต่ว่าเกมล่าสุดเบอร์มิงแฮมเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอรอตเทนแฮมมา ศูนย์ศูนย์ ยังมองว่าวันนี้ไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่ยังเชื่อว่าเบอร์มิงแฮมเลทรองครึ่งครบลูกเนี่ยอย่างน้อยยันเสมอ ศูนย์ศูนย์ เป็นไปได้ขออนุญาตเชียร์เบอร์มิงแฮมเลทรองครึ่งครบลูกครับ ทั้งหมดสี่คู่นะครับคู่แรกยูเวนตุสเจอนาโปลีคู่นี้เน้นเลยนะครับยังมองต่างชอบไปที่นาโปลีเกมเยือนดูแล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง มีโอกาสเชียร์บอลลองนาโปลีเลทรองปอครับ คู่ที่สองชอบเกตาเฟ่นะครับเลทเสมอในบ้านดูแล้วแข็งกว่าบาเลนเซีย คู่ที่สามชอบล็องนะครับมาเยือนต่อปอกล้ายิงและคู่สุดท้ายชอบบอลลองเบอร์มิงแฮมซิตี้เลทมาเยือนโคเวนทรีลองครึ่งครบลูก ก็ยังไงวันนี้ฝากไว้สี่ตัวนะครับเน้นไปที่คู่เด่นเลยคือนาโปลีพรุ่งนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกคัดมาเน้นๆแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ